อ่ะยกแรกแหกมัน ไว้อ่อยอคู่ซะก่อนนะคะเนาะมื่อนี้เจ้าภาพเฮานะคะ เพิ่นอยากให้ล่ำก่อนในผู้เฒ่าฟังซะก่อนช่วงยกแรกนะคะแต่ว่าอาริยาเบิ่งแล้วพี่น้องนะเวทีซ่อมสีมักมวน เบิ่งตั้งแต่แม่ห่างมหาเสน่ห์โหลดไปยกแรกบ่นะ <laughs> อ่ะฉะนั้นแล้วนะคะมักแบบใดสั่งจองเข้ามานะคะอาริยามาเป็นเธอแรกบ่ฮัดดูใจพี่น้องเพราะปันใดเนาะค่ะเนาะฉะนั้นแล้วนะคะมักแบบใดก็สั่งจองเข้ามาแต่ว่าขออนุญาตบาทคำสักก่อนนะคะ ไว้อ่อย่อคู่สักก่อนเพิ่นว่าขึ้นห่านสูงลงห่านต่ำ ค่ะระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ค่ะผู้ยำข้าวโมผู้โจกข้าวปอดเลี้ยงได้ไงมาเพิ่นว่าคุณครู่นั่นนะเกิงผู้ผา คุณบิดอนมารดาเปรียบปานบอบีใด แม่นสิไปทั้งหน้ามาทั้งหลังก็แล้วแต่ อารยายกใส่เก่าเท่าใส่หัวเอาไว้เป็นบันไดขั้นแรกแหกมันค่ะของการลองการล่ำคุณพ่ออำนวยอินทิวงศ์ค่ะแม่ทองแป่นพันบุภาแม่ครูนวลนางฟ้าแตกคุณครูบาอาจารย์ยกใส่เก่าเท่าใส่หัวยกที่แรงแหกที่หมันสักก่อนก็แล้วกันนะคะ โอโอละนอ แม่ผู้ใดงามก็กันแม่เจ้าวะ <laughs> ข่อยงามบ่สู่แล้วดอก <laughs> ย่างไก่จะเสื้อกับมีแห้งได้น่ะนะ แล้วว่าสาธุ สาธุสาธุละกุกุสันโธโกนาคัมมโนกัสสโปโคตโม เสียลิยาเมตโยล้วนเตโน พุทโธจงมาปกมาบัง พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วสามประการ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาโปกมาบังให้ผู้ขาหาลำมวน ในคืน นี้ อย่ากินผู้เดียวเลยเด้ออันเนี้ยมีฟ้องนะเด้อ หมอแค้นสิงตาหน่อยเบิ่ง โอ้ละนอ นวลนวล เอ ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายข้าสาธุเด้อค่ะสิย่อมือนอมย่อมือนอมสู่เลก่อนหักไว้ให้ก่อสาวอีนางนาดดอกสิย่อขึ้นใส่หัวคุณพระพุทธสิย่อขึ้นใส่เสียนคุณพระธรรมสิย่อขึ้นใส่เก่าคุณพระสังฆาเจ้าเอมาเขาเหลื่อมบังผู้ข้าตังอ้อมาเบิดขึ้นผู้ข้ายืนเทิงผ้าไม่ซอยแนมน้ำกองกับนั่นเด้อกับนั่นเด้อกับตั้งสนนี้เจ้าผู้เหนือหัวพ่อแม่ขอไอ้มาซอยปองอปองเข้าสู่ทางกุดนักนำไปแผ่นธรณีกุดนักนำไปแผ่นธรณีขอไอ้นำมาปลูกซอยปองนำปองบัดนั้นเด้อบาดนางโยนางโยอันนางย้อนใหญ่ก่อนให้แตกเบิ่นให้มาดังเบิ่นเบิ่นให้คนยองทั่วแดนโกงเขบแขนให้มาซอยมาสู้ให้มาดูมาเนี่ยบัดหาลำหรือก่อนก่อนลำคาให้ละเฮมาปะน้ำแกงก่อนลำคาให้ละเฮมาปะน้ำแกงบาดยกแข้งยกขาให้ออกเสียงมากมากป่านแก้วในบ้านนี้มาเมื่อนี้ลำมวนเกินเขามาเมื่อนี้ลำมวนเกินเขาแม่นบักใดมาเตรียมยาให้มันลำใดคุณทั้งหลายให้มาปลูกมาปองค่ะคุณโอ้โอ้ปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าให้ตนเจ้าลำแยงสาดูเด้อผู้ข้าลำตลอดแจ้งตลอดแจ้งให้เสียงสองเสียงใสวานใดยามีค่าให้ขาดลงเป็นบันหมอนั่นนอหมอนั่นนอหมอผู้ใส่มาลำสู่ลำสวยยืนตายเกเดให้คนเฮตึงตึงให้คนเฮตึงตึงอีนางนอเก่งละอาย อ่ะอันนี้เป็นบันไดขันแรกแหกมันของการลองการล่ำของหมอหลอกหมอลำหมอปีหมอกอกหมอมวยหรือหมอยังกะแล้วแต่อายกเสเกาเท่าเสหัวเป็นบันไดขันแรกแหกมันซะก่อนเนาะแม่เนาะแล้วบันไดขันที่สองต่อร่วงกันลงมาสิบนิ้วของหมอลำอาริยากราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประโมกประทัดไฟสงฆ์ต่อจากหันกับเรียนคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้านของเฮาทุกกรรมทุกฝ่ายเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมพี่น้องผู้มานั่งฟังร้องฟังลำอันนี้ขอกราบขอไหว้ไว้ เพิ่นมาไหว้ไว้เพื่อหยังพี่น้องไหว้ไว้เพื่อความผิดความพลาดสีตีนก็ยังพลาดนักปราชญ์ก็ยอมลงหงคำตึกบวงบาทคุ้ยบักตูยอมตื่นไถมาเมื่อนี้อาริยามาเป็นเทือแรกแหกมันหรือเทือที่เท่าใดกับบ่ฮู้แม่นบ่แต่ว่าขุนๆก็จังเคยมาแต่ก็เจอบ่ได้หรือมันเคยมาตอนเป็นสาวซ้ำหน่อยบ่ฮึ ยันนี่ก็เป็นสาวอยู่แม่เป็นสาวซ้ำใหญ่ <laughs> นะคะเมื่อนี้ให้ดีพี่พร้อมให้คิดว่าเป็นลูกเป็นหลานเด้อแม่เด้อคอยเบิงคอยแง่งเอานะคะทั้งด้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮ้าเมื่อนี้ จาก เสียกบนะคะเนาะ จักจักถือกหรือบ่ถือกดอกอาริยากะจือบ่ได้ <laughs> นะคะเมื่อนี้เป็นงานบุญมหากฐินนะคะทั้งด้านเจ้าภาพเฮาเปิ้นเชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงจังได้ร่วมกันสร้างน้ำก็ทำบุญค่ะเอาหมอลองหมอลำมาเสพซองสลองงานให้พี่ให้น้องได้ฟังร้องฟังลำได้มวนซืนโฮแซวมื้อนี้อนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะทั้งด้านเจ้าภาพเฮานะคะเดินก่อนประลบผลบุญเจ้าภาพเจ้าสันหาจักหน่อยบัดนี้หมอแคน เมื่อนี้ขออนุญาตใส่หมอแคนน้ำคุณโชคชัย หมอแคนอาริยามาบ่ได้ตัว เพิ่นเดาแห้งหลายใส่ลกหำ <laughs> อันนี้ก็ใส่น้ำกันก็ได้ดอก ลงมองใดไอ้ บ่ แม่นบ่ลงจะได้ขึ้นหน่อยแท้ หรือเอามาไว้เอามาซ้ำนี่บ่เอามาเครื่องหนึ่ง แม่นมาเดชายแม่นมาเดชายฟังเนื้อไอชัยเฮงถูกหมู่ฟังเนื้อไอชัยเฮงถูกหมู่ขอประกาศให้หัววันนี้ผู้ฟังผู้เพิ่นตั้งใจแต่งทำท่านสารกันลงทุนละมากไม่หลายล้นละเพื่อนเป็นต้นศรัทธาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นว่าผู้ให้ทำสร้างแต่งบุญพอไอพอยังก็เป็นละบุญบุญ วนวนกว่าสิหอดปันนัดละบ่จักยังเป็นหยังอังเฮือนแนวสื่อไว้ซ้ำถึงมือบันงานจนวิ่ง จนวิ่งละบ่ได้อยู่นิ่งนิ่งเนื้อไตเลียนหา ศรัทธาผู้เป็นเจ้าภาพศรัทธาละผู้เป็นเจ้าภาพอีฉันน้อมกราบอนุโมทนาน้อมจิตกะน้อมใจด้วยนะ น้อมจิตกะน้อมใจด้วยนะอนุโมทนาร่วมเป็นแรงใจ ศรัทธาละผู้เอาใจใส่ทุกอย่างขอให้สำเร็จเสร็จการทั้งหมดนะทั้งมวลลูกหลานทั้งหมดทั้งมวลลูกหลานที่มาร่วมงานอุทิศทำบุญวิญญาณบุญผู้เล่าอะไรละลวงละลวงละของหนุดละลวงเวนให้แน่นอนฟังเอาถอนละฟังก่อนเสริมส่ง เสริมส่งผู้ตกลงแต่งสร้างละบุญให้ใส่ตัวพอเอ้ยพอบ่มีได้เกือกกลัวเกือกกลัวเกี่ยวคุณมัวมองในเสียเงินเสียทองแต่กองบุญตังฟังเด้อพอวังสิเอาต้นเขากะดีละพันให้บ่มฟัง ผมฟังละพักกันแต่งตั้งบุญไม่ใส่ตัวกองบุญตังแม่นโจโกสาเสือบอนมูลมอเรบุญไปเบิดสู่อันวันนี้หมอลำดีคือหอยอาริยามาเอวมาแอวได้หัวจักแทนแล้วบุญสิได้สำใด สำใดบุญสิได้สำใด โอ้ โอ้คือเอ็ดขากเถอะเนาะพลอย ฮะ โอ้พ่อพ่อกันโดน คอยว่าเจ้าพ่อเป็นต้องไปเกี่ยวบุเด้บุเด้ จะแม่รับบ่อนงาม เดี๋ยวเบิ่งข้างหลังมันแม่ท้องแบน <laughs> กระโปรงมาใส่ดีเด้แม่เอาใส่เบิ่งใส่เบิ่งมันคือบ่ พวด หมอลำต้องมีป่อนแม่ จากหมอลำแถมป่อนบ่ได้สปอร์ตบ่ อ่ะ อันนี้ การลองการล่ำสมัยตะกี้แต่ก่อนกับสมัยสมือนี่เพิ่นว่ามันต่างเก่าแม่ สมัยตะกี้รุ่นครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดเออบ่ได้ใส่หินใส่สินเขินฮะ <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยจังยาวเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ป่อนจังหน่อยล่ำก่อนประยุกต์ ว่าเพื่อนสมัยตะกี้แต่ก่อนรุ่นครูบาอาจารย์เพิ่นพาเฮ็ดนี่แม่ใส่สุดเรียบร้อยบ่ได้ใส่เหียนใส่เขินแนวนี้หมอลำผู้หญิงนี่ใส่ผ้ามีผ้าไหมว่าสั่นเถาะผู้ชายนี่ใส่ผ้าสลงเออแต่งตัวเรียบร้อย เวทีจังสี่ไฟป่ากะบ่มีไต่ขี้กะบองลำขึ้นหันแล้วแนวใดบัดนี้แม่ลำโจดแก่แปรถามลำซอลำซักคันไผลำบ่เก่งโตนหันแลนหนีก็มีสมัยตะกี้แต่ก่อนอาริยาสิเปรียบเทียบการลองการล่ำเบาสุปีสุนองฟังจักหน่อยบัดนี้มาพออายโชคชัยไม่ไม่โดนโดนพอกันเทื่อหนึ่งถามข่าวถามข่าว เมื่อนี่มาเห็นหน้ายอดสง่าคนงามมาเห็นแล้วก็อยากถามความจริงเมืองแน่พวกคุณพ่อคุณแม่ล่ะพี่น้องปองไปเดี๋ยวนี้คนทั้งหลายสงสัยกันอยู่ มาหมอลำทั้งคู่วันนี้แม่นไผเพิ่นจ้างได้ผู้ใดมาลำมาลองกะเทิงเบาเทิงทองสูแต่เว้นเว้นไผกะว่าอยากเห็นสุตาสุนาว่าได้หมอลำซามีชื่อเสียงดังได้บักหยังกับอีหยังคนจ้าคนเบาทั้งผู้นมผู้เฒ่าละเบิ่นเบิ่นโซกันบัดมาแล้วโตฉันละได้ยินเพิ่นว่า แล้วบัดนี้ตั้งทายกนี้สิถามว่าจังไหนคนงามตกลงแล้วตีอภัยเด้อคุณพี่ว่าน้องรบกวนบ่ได้มาสอบสวนคือเป็นตำรวจบ่ได้มาหาตรวจสอกใส่ไทยถูเนื่องจากว่าคนดูนี่สงสัยกันมากเป็นจังไหนกะหาขอโทษขออภัยขอโทษขออภัยไว้สักก่อนเด้ออายเด้อคำบอกคำจาอาจสิล่วงเกินเปิ้นหน้าเปิ้นหลังก็ถือว่ามีแหงนำกันเอา ก็ส่งยานก็ คือคนยานเมียแท้
มันสิแม่นท่อนตัว
เอ็ดเอ็ดค่อยๆหนึ่ง
ไปญาติจังไดคนบ่ทันมีเมีย
โอ้ยจักละเนาะทำตาคือคนบอกบอกเอ้ย
มันต้องให้ตั้งสี่แหม
ของใหม่มันกระตื่นเป็นธรรมดา
สอนเราเนี่ยสอนเราเนี่ย
บ่มันคือเกี่ยวหญ้าแม่นบ่
เปิ้นหน้าเปิ้นหลังมือนี่ถือว่าเป็นการแสดงเด้อไอเด้อ แล้วจะอยู่บ้านใดตำบลหมู่ทีเป็นเจ็ดกินหินอีเสือเผาวงศาการทำให้ทำหน้าสมบูรณ์ดีบ่เป็นจังไหนแล้วนอการค้าการขายราคาหยังไอไส้มันดีก็มู ตกมาปีนี้ราคาหยังดีก็มูไอ
คันสิว่าราคาเขากับบ่ทันได้ประกาศ คันสิว่าราคามันกับบ่ทันได้มี ย่านแม่นราคาอยู่
โอ้เกษตรกิจแนวนี้ค่ะกะขาดทุนค่ะอาริยาว่าเออมันราคาดีกะสิขายอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ <laughs> ราคาหยังไอไส้มันดีก็มูปัวมันอ่อยสามอย่างนี่อันใดดีก็มูปีนี้ราคาเป็นจังไหนแล้วนะแนวใดให้บอกเอาขายส่งเมืองนอกปีละจักตันผู้ใหญ่บ้านกำนันเงินเดือนจักหมื่น อันนี้ล่ำสัวล่ำสักล่ำแบบสมัยโบราณเออเพิ่นสัวกันมาสั่นถอบัดนี้ต่างบ่ต่างหอดเสียงเสียงร้องเสียงล่ำในแม่ต่างหอดเสียงแค้นฟังเสียงแค้นสมัยตะกี้แต่ก่อนบัดเนี่ย แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่น แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่นตุ่มที่ที่ตุ่มพี่ตุ่มน้อง เสียงแค้นได้เนี่ย แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่น แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่นเงินบ่มีกะกูพี่ยืมน้อง ไอ้เขาเป็นพี่น้องกันบ่
บ่กล้าเป็นดอกคันว่าเรื่องเงิน
แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่น แล่นแผ่นเลยเธอเอแล่นแผ่นเมียบ่มีกะตอกพี่ตอกน้อง เอาคือเป็นพี่น้องบ่เนี่ย แข่งล่ำละเพิ่นมาแข่งฟอนแข่งล่ำละเพิ่นมาแข่งฟอนแข่งผู้ใดเอสิอ่อนมาฟอนได้หลายหลาย ปอนท่านี่ปอนท่าพนม ปอนท่านี่ท่าพรหมสีนา ปอนกับปอนได้แขนเดียวดอกแม่ มันบอกคือสมัยตะกี้มีไม่ต้องยองย้อนลงมาเนาะแม่เนาะ <laughs> ปอนท่านี่สอดสอยมาลา บ้านเขาเอิ้นโบกวงโบกไง เมื่อทั้งทั้งนี่รักษานมเมื่อตารางรักษาของถ้าป่านนั่นก็สิบ่มมเขาอยู่ ปอนท่านี่ท่าแห้งตาขา แห้งโตแม่ตากแห้งบ่ได้ยานคนทางใต้ถือกินถืออาย <laughs> ปอนท่านี่ทากาตากปี ปอนทานี่ทาหลีกหมากัดเชะ
ตายล่ะ
ใครงวกพิษทางบ่ไอ โอ้ยจักละเนาะ
ปก็ตกใจเบิดเมีย
หมอแคนคู่ใจไปไหนไปด้วยว่าจังไดก็เท้า น้ำตาสาวลิน แห้งเดียวแกนแคน
มันก็เข้ากันตัวละกับล่ำไปยุค
โอ้ยเห็นว่าข่อยเท่ากับขอเพลงเก่าพอโล
แต่เกิดมาขอยก็ได้ยินโหลดเพียงนี่สาวาลินนี่
เออ เท่ากะสร้างเท่ากว่ามีอยู่ดอกเห็นว่ากะไรหรืออยากเบิ่งอยู่บ่
ไปจองสั่นทักก้อนคือบาน
เออ น้ำตาสาวลินมาล่ะ เพิ่นให้เงินอยู่ได้ล่ะเนาะ
อืม
ห้าร้อยพุ่นนะ
เอา
เออ
ห้องไหนเพื่อนห้องไหนเพื่อน
เอายาวใส่แค้นจักก่อนย่องหมอแค้นจักหน่อย จ้างมาลอยห้าสิบผุนค่าโตเมื่อเนี่ย
ขั้นห้องบ่ได้ก็เปิด YouTube
<laughs> เออได้บ่ได้ก็สิลิเลียเลือดอ่อนล่ะหันเอาเงินเพิ่นแล้วน่ะนะ โอ้ คือเอิ้นเจคือกะลีแท้เนาะบัดเนี่ย หันทั้งบ้านอาริยาเอิ้นเจนี่แม่นกะลีได้ไหม เจสมอยพะนะ เออ อ้าวฮันนี่ ฮานี่ข้าตกเบิดก่อนตกเบิดก่อนสิสันจันละปอนแอนโซสันเดินละแม่ละบาดปอนบาดปาสิหันเวใส่แค้นต่อยตีตันละแค่ละเป้าลำตาดสองมือนับใส่แค้นไล่หน่อยละขันหมอแค้นข่อยแค้นข่อยกะบาดีเทละแม่ผู้สาวผู้เสมาลูกเนาใส่ป่าเป่าอีกเบิ่งเด้อละแม่ละก้อนหน้าก้อนหน้าอายพี่หมอแค้นเอาแบบสุดสาเน้นแบบลมผัดไผ่ละคะเล่นลูกหน่อยละคะเล่นลูกใหญ่ลูกใหญ่ซับโปไปนำเป่าแบบหมอฮาฮากาดำกาดำเป่าแขนเขานั้นจังแค่ดันละฉันยืนลำต่อมาแค้นนางผู้นี้ดีในสู่ในว่าแล้วใหญ่ออกท่าสารคามเฮ็ดจังอางาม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 ใส่แขนไล่หน่อยขันไว้มากำถ้ากะเตือนละบัลสวยถ้ากะเตือนออกแก่ละก็เอางสวงใจบัดนี่ได้ออกท่ากันตึมเริ่มมือเริ่มเมาอย่างในวันนี้โง่มาเล่นละกันตึมอีกจากหน่อยผู้เบาซ้ำหน่อยมาปอนละใส่กา กันเติมกันเติมละกันต่อยโอ้ยเห็นสุดนี่ละกินหอดอีแม่ก่อยเด้ แม่ท้องเปลี่ยนละแม่จะมาคือคักแท้ กันเติมกันเติมละกันต่อยหมอลำหามอ้อยหมอแคนหามอ้อยหามอ้อยได้ทราบกระเซอตรวจดูนะนะพี่ค่ะเอาไม่เป็นท่าหมอยหลายจังเลย คนฟังมีแต่คนอ้วนโอ้ข่อยบาบ่ถือกละมองเนี่ย หมอลำมีแต่คนอ้วนอ้วนแต่ตัวคนฟังมีแต่คนจ่อยจ่อยคนอ้วนคนจ่อยกับมอยไหลเหมือนกัน น้องนางว่าเคยรักไหลดวงใจขาดใคร เขาจองหัวใจสีห้องว่างเปล่าเสมอเสมอจะมีใครเพ้อละเมอจับจองข้างนอกกำลังเต่งตึงสองแก้มกำลังเต่งตึงตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่ให้หมดเลย อย่าแปะกลับเด้อแม่ บ่เคยให้จะมาจองไว้ บ่เคยให้จะมาจองไว้ของทางไหนกะสิมอบให้พี่ให้เหตุปีเด้อละแม่นกะได้มาแม่แห่ยาอยู่เฉยนั่นลันนานวลนวลนา ลันนานวลนวลนาผู้นาเล่าเคียงบางเอ้ยผู้นาเล่าเคียงกันบางเอ้ยขันบางเอ้ย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามปากกระเจียว เพิ่นว่าผู้ใดเที่ยวผู้นั้นได้ฉี่หลายกว่าหมู่ อ้าวไว้หาทั้งลงสะกอนบัดเนี่ย